สวัสดีครับเพื่อนๆของพี่แมวทุกท่านนะครับ เจอกันอีกแล้วนะครับกับพี่แมวดำนำโชคเก้าเก้าเก้านะครับ วันนี้พี่แมวพามาขยี้แดนขนมหวานผลไม้สดนะครับ อยู่กับ Sweet Bonanza นะครับ วันนี้พี่แมวก็อยู่กับ ทูดูฟันนะครับ ขยี้กันได้ที่ใต้คลิปนะครับผม วันนี้จะบวกจะลบจะเท่าทุนอย่างไรนะครับ ไปดูครับ สิบทีไปก่อน สิบทีไปก่อน เบสหนักๆนะครับ ร้อยยี่ เพราะว่าทุนเรามีอยู่ สามหมื่น กว่านะครับ
Okay.
สามหมื่นแปด ตั้งเป้าไว้สักหนึ่งหมื่นนะครับ หนึ่งหมื่นแล้วก็พอกรุบกริบมีได้หรือเปล่า ไม่รู้นะ เดี๋ยวไปดู เดี๋ยวไปดู อุ้ย เมื่อกี้ free spin มาสามอัน พูซื้อเลยดีกว่า <laughs> ซื้อเลยดีกว่านะครับ ไม่รีรอ ไปครับ ปึ๊บ อุ้ย คูณยี่สิบ โอ้ เสียดายว่ะ โอ้โห มาดิ โอ้โห คูณห้าสิบ เจ็ดเค มา มา ไหลมาก่อน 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 โอ้โห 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 คูณแปดสิบหก เมื่อกี้ยังบอกอยู่ว่าตั้งเป้าไว้สักหมื่นหนึ่งนะ สองหมื่นมาแล้วอะ สองหมื่นมาแล้วอะ อื้อหือ หอมหวานเลย หอมหวานมากเลย โอ้โห จุกๆเลยนะครับเพื่อนๆ เมื่อกี้จุกๆเลยนะ อือหือ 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 คูณไปอีก ยี่สิบเอ็ด อืม ห้าพัน ยิ้มแฉ่งเลยครับ พี่แมวยิ้มแฉ่งเลยนะ เจอแบบนี้ สองหมื่นหกแล้วครับ บวกมาสองหมื่นหกแล้วนะ โอ้ย โอ้ย กูอึ้งเลย กูอึ้งเลย โอ้ย อย่างนี้ จะเจอทีนะครับ คูณห้าสิบนี่นานๆ พี่แมวจะเจอสักทีนะ สะใจชิบหายเลยเมื่อกี้ นี่ บวกมากันกลายเป็นห้าหมื่นหนึ่งนะครับ กลายเป็นห้าหมื่นหนึ่งนะครับ ลดเบสก่อนนะครับ เพราะว่า จะได้ไม่ จะได้ไม่เสียเยอะนะครับ ถ้าสมมติว่าเราปั่นอย่างเงี้ยมันเปลืองตังค์นะ แล้วก็ปั่นน้อยๆไป ถ้าได้ก็ได้โอเค ถ้าเสียก็ ก็เสียน้อยๆนะครับ ดูเชิงไปก่อนนะครับ ว่า มันจะออกอะไรอีกไหม หรือว่า ลายมันออกมาสวยไหม ถ้าลายมันไม่สวยเราก็ออกนะครับ ไปเล่นเกมอื่นก่อนนะครับ อย่างพี่แมวนี่ดูลายได้มาแล้วเมื่อกี้สองหมื่นกว่านะ พี่แมวลดเบสลงมานะ แล้วก็ปั่นดูลายไปเรื่อยๆนะครับ ถ้ามันโอเคก็ ก็เดี๋ยวจะซื้อเพิ่มอีกนะครับ จะซื้อ free spin เพิ่มอีกนะครับ แต่ถ้าไม่โอเคนะครับ เราก็ออกไปเล่นเกมอื่น เป็นไง สูตร สูตรพี่แมว สูตรเตี๋ยว เสียวตูด ไม่ใช่นะ หยอกนะ ไปครับ bet ห้าบาท เออ bet ยี่สิบนะครับ ค่อยๆ ค่อยๆปั่นไปไต่ไปนะครับ ได้ก็ได้น้อย เสียก็เสียน้อยนะครับ แต่ไม่เป็นไรนะ เมื่อกี้เราจุกมาแล้วกับ เราจวดมาแล้วกับ ซื้อ free spin เมื่อกี้นะครับ สองหมื่นกว่า ไปต่อไปต่อครับ อืม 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 สวยๆนะ เมื่อกี้สะใจชิบหายเลย คูณห้าสิบอะ เพื่อนๆ คูณห้าสิบอะ และแม่งคูณสิบห้าอีกสองตัวเป็นสามสิบกว่า แล้วก็อะไรอีกไม่รู้ แม่งคูณแปดสิบหก โอ้โห สุดยอด โคตรชอบเลยดอกเมื่อกี้ มา เหมือนจะเงียบ เหมือนจะเงียบ ยังไง ไป ร้อยทีแม่ง <laughs> ปั่นร้อยทีแม่งเลย มาเด้ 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 แตงโมครับ มา ดูเหมือนจะเงียบๆนะครับ มา มาอีกสักแป๊บหนึ่งเดี๋ยวถ้าเงียบก็เดี๋ยวพี่แมวจะออกไปเล่นจัดขยี้เกมอื่น เดี๋ยวไปขยี้เกมอื่นกันต่อนะครับ
Okay.
เออ กล้วย สวย ไป นิ่งนะครับ โอเค เดี๋ยวเกมอื่นดีกว่าครับ ค่อน ค่อนข้างจะยากนะครับ เพราะว่าเมื่อกี้แตกแบบจุกๆนะครับ จะให้มันแตกหนักๆอีกค่อนข้างจะยากก็เดี๋ยวเราไปขยี้เกมอื่นกันต่อ เดี๋ยวไปแตกเกมอื่นกันต่อนะครับ นี่พี่แมวอยู่กับ ทูทูฟันนะครับ เพื่อนๆดูเพื่อความบันเทิงนะครับ อย่าเล่นตามพี่แมวนะครับ ไม่แนะนำนะครับ เด็กสิบแปดปีก็ไม่ควรเข้ามารับชมนะครับผม โอเค วันนี้พี่แมวลาไปก่อนครับ เดี๋ยวเจอกันเกมหน้าครับ สวัสดีครับ